สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนทีมใหม่นะ มาดริดคือแบบว่าพาเราเฉิดฉายน้อยเกินไปนะครับ เราจะเปลี่ยนทีม เป็นเรนเจอร์นะครับผม เรนเจอร์น่าจะอยู่ลีกอะไรอะ เรนเจอร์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  โอดินเซ่ไหมโอดินเซ่ไหม มิเกลสันเลยมิเกลสันเล่นลีกเดียวกับมิเกลสันเลยนะครับผม ซื้อมิเกลสันซื้อตัวมิเกลสันเลย ใครสนใจเติม69บ้างครับผม ไม่ใช่ นี่ไง เรนเจอร์ ใช่เลยนี่โอ้โหสีเสื้อ เชลซีดีกว่าเชลซีช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะมาแรง นะครับผม ฟอร์มค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรนะเชลซี นะทีมของมิไคโรโมดริกนะครับผม กูตัวก็เคยอยู่นะครับผม มันจะกดหมายเลขนะครับกูตัวก็ บูดรีก็แย่งเบอร์ของซิโก้ไปแล้วครับผม ซิโก้ต้องใช้เบอร์ 4ซิโก้ใช้เบอร์อะไรดีเบอร์ 8ซิโก้ใช้เบอร์8นี่ใช้ได้นะ นี่ นะครับผมใช้เบอร์3อ่ะไม่ใช่ ต้องใช้เบอร์6นี่ครับผม6แล้ว6 6นี่ครับผม บอกเลยว่าหน้าคมเข้มนะครับผม กัปตันทีมของเราครับผม มาดูว่ากัปตันทีมของเราคือใคร บาทกัปตันก็คือซิโก้กิตศักดิ์เสนาเมืองไม่ใช่ อุยาน้อยที่สุดในทีมก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กคนนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเล่นดีอยู่นะครับผม พอสมควรค่อนข้างจะเล่นดีนะครับผม เห็นในรูปนึกว่าจะสูงโอ้โห พอมาดูสูง180ดิจ้า มาครับผม เราไม่ พูดเยอะนะครับ เราก็จะ เล่นไปเลยนะครับผม จากแมตช์ที่แล้วก็มูดริกช่วยเราไว้นะครับผม นะ นี่ครับผมเชลซีเจอกับแมนซิตี้นะครับผม เราก็การบุกการ ตั้งรับนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแดนกลางจะแบกเราเองครับผม แดนกลางก็ค่อนข้างจะสำคัญอยู่พอสมควรนะครับผม มี CD อง CDM นะ มาเยือนที่สนามของ ทางด้าน มาดริดนะครับผม ชื่อสนามเอ้ไม่ใช่มาเยือนที่สนาม ของซิตี้นะครับผม ไปมาดริดซะแล้วอ่ะ ติดทีมเก่าไงนี่เชลซีครับผมเชลซีไม่รู้จักสนามด้วยนะครับผมนี่ประธานสโมสรดีเด่น ไม่รู้จักชื่อสนามเป็นไง ดีเด่นไหมล่ะประธานสโมสร เอ้าเจอนี้ถอยหลังไปเฉยเลย เดี๋ยวโอเคซิโก้เอ้า เจอนี้ซิโก้ถอยไหลครับผม เฮ้ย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  ไอ้เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา อย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้เอ้ยเอ้ย AI ดี AI ดี AI ดี AI มันดี AI มันดี AI มันดี เอ้าไม่เข้าล่ะพี่บ่าวเอ๋ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้โดนโอ้โห ลูกนี้ครับผม ผมไม่เปิดกดเปลี่ยนตัวนะครับผม ฟานไดก็เลยไร้การควบคุม นะก็เลยโดนครับผม ลูกนี้ต้องโดนจริงๆแหละโอ้โห ตรงกลางประตูปล่อยโล่งขนาดนั้นถ้ามันมีตัวไปซ้ำยังไงก็โดนอยู่ดีเลยครับผมถ้าไม่โดนลูกนี้ยังไงมันก็โดนแบบว่า ลูกอื่นนะครับผม อย่าเคาะกันตรงนี้สิ ไปเคาะกันอยู่ตรงนี้อยู่ได้ โอเคจะส่งให้ซิโก้โอ้ตกใจหมดเลย หมูดิกมาโอ้โหเขาจับทางได้ จับทางได้เฮ้ยฮาเลน ไม่ผ่านง่ายๆไม่ผ่านง่ายๆแต่ลูกตะเกีย เขาก็ไม่ได้ผ่านง่ายๆนะ แต่ผมอะหาช่องโหว่เขาได้แล้ว แต่ผมมาเลี้ยงไม่ผ่านเขาสักทีนะครับผม โอ้ทำไมมันต้องนั่งเล่นไหมเนี่ยหรือมันต้องนอนเล่นเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่มีบอกโอ้โห วิธีสอนมันจะไปสอนเล่นฮอดบอกนั่งเล่น ยืนเล่นอะไรอ่ะ มันจะบอกขนาดนั้นเลยหรือ เฮ้ย ถ้าตัวจริงไอ้กองหลังคนนั้นมาทำได้แบบว่าหมู่ขึ้นมาให้แบบทีมทำประตูเนี่ยมันจะเวอร์มากเลยนะครับผม สับขาหลอก ไคโลมูดริกอุ้ยจินามี่ฟิมปงครับบังไว้แล้ว ไม่มีน้องเอ้ย ครับเข้า อย่างน้อยตีเสมอได้อย่างน้อยตีเสมอได้ซิโก้เล่นดีนะซิโก้หาช่องนะครับซิโก้หาช่อง จังหวะนี้เราแบบว่าดึงตัวประกบนิดหน่อยนะครับผมเราดึงตัวประกบนิดหน่อยนะ แล้วซิโก้ลูกนี้ได้มาแล้วได้ปาดเข้าเสานะครับผมเกือบจะโดนเสานะเกือบจะโดนเซฟเหมือนกันนะเกือบจะโดนเซฟเหมือนกันนะ มาครับซิโก้ ต้องไปเล่นฮาร์ดเรนเจอร์แล้ว หยุดทำไมแล้วพี่บ่าวโดนแย่งเลย เสียฟาวครับฟาวทีมเขานะ ผมได้ฟาวผมได้ฟาว คนที่เคนไม่เข้าสักทีก็ ไปครับผม นี่นะ บนจังหวะนี้เอ้าแล้วฟานไดทำไมอยู่คนเดียวนั่น ใครตามฟานไดไปวะเนี่ย ตำขึ้นมา อือ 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 ลูกนี้ครับมาแล้ว ตัวขึ้นหน้าไม่มี จังหวะนี้ก็เลยโดนสวนแล้ว นี่ไงการจบสกอร์ งานจบสกอร์เวอร์ชั่นสุดยอดครับผม เฮ้ย นะนะนะ เขามาตึงนะเขามาตึงนะ เขามาตึงนะเอ้า หลุดแล้วลูกนี้ โอเคครับดีครับเบลลิงแฮมไม่ได้ จูดครับผมไม่ได้นะจูดไม่ได้ จูดไม่ได้ครับผมอย่างน้อยได้จับบอลครับเรา จับบอลแล้วครับโอเคตูเล่ผ่านไป ครับผม ในมีตัวคืนมา โอเคครับตีเสมอได้โดยซิโก้นะบอกเลยว่าเกือบชนะแล้วนะไม่ใช่เกือบแพ้แล้วนะ ดีนะไม่แพ้ ดีนะ ไม่แพ้ ดีไปแล้วเพชรเอ้ย กลับไปเล่น hard เอา hard เอา hard เอาเล่น hard นี่แหละดีสุดแล้วเล่น hard ดีสุดแล้ว เอา hard กลับมา หาผมเล่น hard ดีสุดแล้วนะ ไม่เคลียร์แบบนี้มันจะยากเคลียร์แบบนี้แหละนี่ ขึ้นบนอย่างนี้เลย นี่ มันต้องเลื่อนอย่างเงี้ย ผมเดี๋ยวมันจะ hard มันจะเป็นที่หนึ่งเลยนะ เอาได้ทำไมดอร์ทมุนด์มาอยู่ลีกนี้วะเนี่ยดอร์ทมุนด์ทำไมมาอยู่ลีกนี้ อันนี้เป็นลีกเกาหลีไม่ก็ญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้ลีก3ของพรีเมียร์ลีกมั้งถ้าผมจำได้นะ ละมั้งเฮ้ยไม่ใช่แล้วผมว่าน่าจะเป็นลีก3ของไม่ก็ลีก2ผมจำไม่ได้นะว่ามันลีกอะไร อันนี้ไม่มีครับ เรนเจอร์ทำไมหาเรนเจอร์ไม่เจอเนี่ย เรนเจอร์เอ้ยเรนเจอร์ออกมาเถอะ มันน่าจะอยู่ต่ำสุดเนี่ยทุกคน ไม่ใช่อันนี้ลีกแน่นี้แน่นอน ผมว่าน่าจะอันนี้นะลาลิก้า ไม่ใช่โอ้ นี่ไงฮาร์เรนเจอร์ ทีมใบไม้ผลิครับผม เดี๋ยวนี่นะ heart ก็คือ heart คือหัวใจนะครับผมแล้วก็ Ranger นะ Ranger ก็คือ Power Ranger นะครับผม นี่ซิโก้แบบว่าเท่ๆโอ้โหทำไมชื่อมันอยู่ต่ำอย่างนั้นวะนั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทีมนี้โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย มันต้องเลือกทีมที่ เก่งที่สุดในโลกนะครับผม นั่นก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ กาลาตาสลายไหม ทีมอะไรดีอะจากลีกอเมริกาเหรอ ไม่ใช่ลีกอันนี้ใช่อันนี้แน่นอนไม่ใช่ทีมนี้แน่นอน เลสเตอร์นะเลสเตอร์ซิตี้อะลีดไหมลีดยูไนเต็ด ถามคนดูคุณดูตอบได้หรือเปล่าไม่รู้ อยากได้นอริชนะ คนดูก็บอกว่าเลือกเสีย แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเอาเป็น ไม่เอาด้วยกัน ไอ้ดีก็เลือกยากเลือกเย็นไหมโอดินเซ่เนี่ยแหละง่ายๆเลยโอดินเซ่ นะครับผม นะ ชื่อเขียนตัวใหญ่จังอ่ะโอ้โหไก่เขี่ยจังเลยกดผิดไก่เขี่ยจังเลย ไก่เขี่ย เอาตัวอะไรมาเขียนน่ะ เอาตัวอะไรมาเขียนวะเนี่ย ถามจริง นี่แหละซิโก้เบอร์8ใช้ได้เลยนะครับผม จุดแข็งนะ เดือน กูตัวเสื้อสีเหลืองใช่ เดี๋ยวเอาเป็น ลิตเตอร์ก็แล้วกันลิตเตอร์ ดูกูตัวสิ หวานแหววเลย แมวแมวแมวมันหวานแหววมันหวานแหววเกินไป เราก็จะเอาอันนี้แหละครับผม นะ โลโก้ก็โลโก้สงกรานต์ไหมไม่มันผ่านฤดูนี้ไปแล้ว มันผ่านไปแล้วคิกออฟไม่เอา ฮีโร่ยังไม่ผ่านก็ได้นะ นี่ภารกิจนี้ยังไม่ผ่านสงกรานต์มันผ่านไปแล้ว นะครับผมในนี้มีสงกรานต์เปล่า นี่ไง ไม่มีสงกรานต์แล้วนี่นะ มีสงกรานต์แล้วนะครับผม ก็จะผ่านเดือนเมษาอยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่ต้องมาแล้วเดือนสงกรานต์สงกรานต์อะไรเนี่ย นะเดี๋ยวก็สงกรานต์ปีหน้านะครับผมก็น่าจะ ก็สงกรานต์ปีหน้าน่าจะ สาดน้ำกระจุยกระจายหมดนะครับผมโอ้เจอกับลิเวอร์พูลเจอกับทีมเสือ เจอกับทีมเจ้าป่านะครับผม เจ้าถิ่นทีมเจ้าถิ่น ทีมเจ้าป่านั่นเองนะครับผม3 2 1ครับโอเคครับเราที่เคลียร์ก่อนครับผม มาให้กูตัวสิ เหลืองเฮ้อมาเลยครับผม กูตัว ดีโบกูตัว โอ้โห ลูกนี้ครับผม หักแต่งนิดหน่อยแล้วส่งมาแล้วจังหวะนี้ปั่นปั่นเลยครับผม หักนิดนึงนะ โอ้โห ลูกนี้ครับผมซิโก้หลบมาแล้วจังหวะนี้โตงเอ้ยส่งตรงอะไรล่ะ ตรงนี้ส่งมา เอ้ยไม่ใช่ปั่นมาแล้วลูกนี้เอลิซอนก็แบบว่า โอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ก็ พลาดครับผมเอลิซอนพลาดเลยนะ ครับลูกนี้เราก็จะบังไม่ได้ครับผม เราก็แทงมาลูกนี้ หาช่องว่างนะครับผม ตัวไหนมีช่องก็ส่งเอานะครับผม ตัวนี้ไม่มีช่องเลย ตัวนี้ว่าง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 ครับ มูดิกส่งมาให้ซิโก้ซิโก้ว่าง มูดิก โอ้โห ลูกนี้ครับ เข้าไปแล้วอีกหนึ่งลูก แต่เราประมาทเขาไม่ได้นะเขาจะยิงเรา3-2ก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะ ถ้ายิง3-2นี่คนดูเลิกดูเลยนะครับผม เลิกดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ นี่ครับผมลูกนี้ปั่น แล้วเสียบ ลูกนี้ครับผม ปั่นแล้วเอซอนพลาดนะครับลูกนี้พลาดเลยนะ สิงโตจะคาบหงส์ได้หรือเปล่านะครับผม เจ้าป่าจะคาบหงส์ไปกินได้หรือเปล่า หงส์นะไม่ใช่เป็ดนะครับผม นะถึงเราจะเป็นเด็กผีแต่ก็อย่าไปดูถูกทีมเขามากนะครับผม ก็ตอนนี้น่าจะอยู่ top 4นะครับผม เราน่าจะอยู่ top 6นะครับผม เดี๋ยว top 6มีหรือเปล่าวะ แต่ที่รู้ๆนะครับแมนยูไม่ได้ติด top 4นะครับผมน่าจะอยู่อันดับที่6แล้วครับตอนนี้ เล่นไปอย่างนั้นแหละครับผมไม่ตกชั้นก็ดีแล้ว เอ้ยซอนเหนียวนะครับผม แมนยู นะครับลูกนี้ มงไปไม่ได้ ส่วน UCL อ่ะมันเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม เล่นไม่ค่อยได้ใจเท่าไหร่นะแต่ว่า FA นี่ค่อนข้างจะดีนะครับผม ก็ผ่านเข้ารอบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะ FA นะครับผมไม่รู้ว่ามันมีแมตช์ใหม่มาหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็ดู FA ไปนี่ครับผม ก็3-2นะครับผม ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเสมอกันเท่าไหร่นั่นแหละ ผมจำไม่ได้แล้ว เฮ้ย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  ส่งโอ้โหนั่นไง ตายแล้วกลัวแล้วตอนนี้เริ่มแล้วครับผมความกลัวมันเริ่มมาแล้วตอนนี้ความกลัวมันเริ่มมาเพราะว่า ลูกนี้ที่มันโหม่งเข้าเพราะว่าดาวินเป็นคนที่วิ่งเร็วนะครับผมทำให้เวลาวิ่งสอดช่องเข้ามาเนี่ยก็คือวิ่งหาช่องอ่ะ ครับผมมันแบบว่าวิ่งหาแหกนรกกลางช่องมาเลยนะครับดาวินนุนยิส อุ้ยอุ้ยอันตรายครับผมเรา ไม่ควรเข้าไปลึกนะ เข้าไปพอให้มันมีคนให้ส่งสัก3คน พอให้แบบว่าเราส่งอีกคนนึงแล้วมันสามารถต่อบอลไปอีกคนนึงได้นะครับผม โอเค ลูกนี้ซิโก้ยิงเข้าครับผมโอ้โห 3-1 3-1นะครับผมลูกนี้ไม่เหลืออยู่แล้วนะครับผมซิโก้ นะมูดีก็ ส่งมาจังหวะนี้ใช้แบบว่าสูตรสามเหลี่ยมเลยนะครับผม นะ หรือว่าต่อบอลนึกว่าสามเหลี่ยมนี่ครับผม นะครับซิโก้ไล่บอล สัก 3-2 ก็ถือว่าดีนะ เราจะค่อยลำเลียงไปนะครับเราจะไม่ได้ลำเลียงแบบว่า แบบเร็วๆนะแล้วก็นี่ครับ แป๊บเดียวมาถึงหน้าแล้วนี่นะแต่ก็โดนแข่งนะครับผมเพราะว่าส่งไม่ดีนะเมื่อกี้ผมไม่ได้มองไง ผมส่งพลาดครับผมจะส่งให้ตัวนึงเผลอไปส่งให้ตัวนึงเฉย ไม่ใช่เป็นตัวละครที่มันส่งให้ผิดตัวนะผมนี่แหละส่งให้ผิดตัวนะครับผม นะ โอเคอุ้ยเมื่อกี้น่าจะหักเยอะนิดนึงนะเมื่อกี้น่าจะต้องหักเยอะๆเลยนะครับผม นะ สิงโตจะกินหงส์หรือเปล่า นะครับผม นี่ครับชกบอลออกไปได้ดาวินนูเยส ดาวินนูเยสผมมารอตรงนี้ดีกว่า เอาปั่นเหรอปั่นเหรอปั่นเหรอ มูดี้ครับผมมูดี้แทงช่องขึ้นมานะ อุ้ย ล้มไปแล้วนะครับมูดี้แต่ มันโดนบอลก่อนไง โอ้ยดูนี้ปั่นครับผมไม่เข้าด้วยนะ อุ้ยมองผิด เมื่อกี้กดผิดครับไปกดส่งเฉยเลยเมื่อกี้ผมตื่นตระหนกไงเผลอไปกดส่งโอ้ กดผ่านครับผมกดส่งไปเลยนะผมเผลอกดส่งครับมันตื่นตระหนกเกินไป ลูกตะกี้ผมตื่นครับผมตื่นแล้วมันแบบว่ามันตื่นอ่ะมันตื่นเลยอ่ะครับผม มันตื่นแล้วมันคือตื่นอ่ะมันตื่นนะครับผมมันแบบว่าตกใจแล้วมันแบบว่าส่งมันไปเผลอกดส่งอ่ะครับ เขาขอแข่งแมตช์ ลองขอแข่งแมตช์เหรอ ไหนไหน ท้าดวลตัวต่อตัวดวลตัวตัวได้ เกิดข้อผิดพลาดโอเคครับผม <laughs> ดวลตัวต่อตัวผมเล่นไม่เก่งไงผมเลยใช้โปรไม่ใช่เดี๋ยวเขารู้กันหมดนะครับผมยอโก ผมเนี่ยนะจะใช้โปรนะครับผม นะครับผม นะ พูดแบบนี้เหมือนมีพิรุธนะครับผมแต่นี่จริงๆนะผมไม่ได้ใช้โปรนะครับผมผมก็เล่นแบบธรรมดาเลยก็ลูกตะเกียบแบบว่าให้เลเวลหนึ่ง มายิงมันยังได้เลยครับผม นะ บอกเลยไอคนเมื่อกี้ให้เลเวลหนึ่งมาบุกยังได้เลยครับผม ถ้าแบบว่าเกมรับมันดีอะนะ ให้ทีมแบบว่า OVR 70 มาบุกก็ได้นะครับทีมเมื่อกี้นะ แต่ถ้าไม่มีมูดวิกนี่ก็นะครับผม มูดวิกนี่ผมบอกเลยถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะขาดสีสันในทีมเรื่องความเร็วนิดหน่อยนะครับผม เราจะส่งไปไหนดีครับผม ประมาณนี้นะ ตัวส่งหรือเปล่าส่งมา ขึ้นหลัง ซิโก้ ซิโก้ขึ้นหน้าไปครับตรงนี้ ซิโก้ ซิโก้ยังส่งได้อยู่ เมื่อกี้อ้อมแล้วครับผมเพื่อหาจังหวะให้ฟิลิปลามล้มนะเราจะได้ไปง่ายๆได้จังหวะนี้ครับซอนมาครับผม ซอนมาผมรู้เขาจะพลิกหลังนี่ไง แล้วแต่ว่ากูตัวเซฟได้ จีเกือบโดนครับ ดีนะกูตัวยังเหนียว มาแล้วโม่งไว้ สอนครับสอนยังไม่ได้นะ สอนไม่ได้ครับลูกนี้สอนไม่ได้ ลูกนี้ครับโอเคครับยังได้ที่ ดิเคโรมูดิกคิดชื่อนานหน่อยนะครับผม พอดีจำไม่ค่อยได้นะครับผม จำได้บ้างไม่ได้บ้าง มูดีครับ มูดีขึ้นมา โอเคครับฟิลิปลามยังแย่งออกไปนะ แล้วก็ขึ้นมาครับซิโก้ ซิโก้ได้เตะลูกนี้โอ้โหติดหัวครับผม หัวแตกไปวะนั่น ซอนครับซอนมาครับลูกนี้ครับ เฮอริเคนเคนเคนเฉยๆไม่ใช่เฮอริเคน นี่ครับผมลูกนี้ครับยังแย่งได้ อุ้ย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  เมื่อกี้แบบว่าโดนแย่งกระหน่ำนะครับผมก็เลยต้องออกมาก่อนนะ อู้จังหวะนี้ไม่ได้โอเคครับผม0-0อยู่นะ คือแบบว่ามันโดนกระหน่ำจริงๆนะครับเขากระหน่ำเกมรับใส่ผมเลยนะ ผมกดเกมบุกก่อน เกมบุกครับกดเกมบุกไปกดส่งกดส่งฮะ เกมรับแล้วตั้งรับแล้ว เรารอหลังครับผมเรารอ ตันไว้นะ เรารอครับผมเรารออยู่ก่อนนะเรารออยู่ก่อน เคนครับผมเคนมา เขาต้องคืนหลังเลยนะคือแบบว่า เมื่อกี้เขาแบบว่าโดนจนแบบว่าเขาต้องคืนหลังเลยนะ เก็บกูตัวโอเคครับได้จังหวะแล้ว จังหวะนี้ก็คือโยนมาครับมิคาโดมูดวิกนะ ซิโก้ครับ มูดวิก ซิโก้มีช่องแล้วครับผมซิโก้มีช่อง เตะครับโอ้โห ลูกนี้เล่นดีกันมากครับผม ลูกนี้คือแบบว่า มูดิกไม่มีตัวประกบนะเพราะว่าตัวประกบไปทำการลำเลียงบอลอยู่แล้วลูกนี้ครับมูดิกหักหลังมาแล้วลูกนี้ครับซิโก้ได้เตะเท้าขวาเข้าแบบชิวๆครับผม โอ้โหเว้ยลูกนี้ครับนำนะครับ 1-0 เจ้าป่าครับผมจะขยี้อิตาลีหรือเปล่า เจ้าป่าแค่ตัวเดียวครับขยี้อิตาลีทั้งเมือง ขยี้ทหารทั้งกองทัพครับผมเจ้าป่าตัวเดียวขยี้ทหารทั้งกองทัพครับผม นี่เจ้าป่าของจริงนะครับเนี่ย ตรงนี้กับบล็อกได้ครับผม เมื่อกี้ปฏิกิริยาของมูดิกไม่เร็วพอนะ ถ้าเร็วพอที่จะเอาบอลเนี่ยคงได้นะครับลูกตะกี้คงได้บอลนะ ถ้าปฏิกิริยาของมูดิกเร็วพอนะเมื่อกี้ โอ้ยลูกนี้ส่งพลาดครับผมจะส่งฮิชิโก้ฮะ โอเคครับโอเค นะ ซิโก้ไม่ต้องกุมหัวเพื่อน ไป ไอ RW ผมควรกุมหัวนะครับผมส่งพลาดผมนี่แหละควรกุมหัวนะครับผม ส่งพลาดได้ยังไงวะเนี่ย แต่จริงๆอ่ะมูดวิกอ่ะจะปั่นเข้ายากมากนะครับเพราะว่าการทำสกอร์นี่น้อยนิดเหลือเกินนะครับผมแต่การวิ่งนี่เยอะเหลือเกินนะโอเคครับผม 1-0 บอกเลยว่าเล่นตอนแบบว่า ตอนยิงนี่คือแบบเล่นดีมากเลยครับผม นะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม แล้วก็มาจบโดยการดูนะครับซิโก้นะครับผม ก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้พูดกดไลค์กด Subscribe เท่าไหร่นะครับผม ไม่ได้พูดนานมากนะครับผม นี่นะนี่ครับผมโมเด็กเข้ามาแล้วตบเข้าในให้ นี่ครับซิโก้ได้ยิงแบบง่ายๆครับผมตรงนี้โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ